สถานการณ์ของ Bitcoin นะตอนนี้นะครับเริ่มมีการเบรกขึ้นนะใน time frame เล็กๆ ไม่ว่าจะเป็น time frame หนึ่ง ชั่วโมง สอง ชั่วโมง สาม ชั่วโมง สี่ ชั่วโมงนะครับแล้วก็ขึ้นมาแตะแถวประมาณ สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย เนาะซึ่งอาจจะทำให้ time frame ใหญ่เนี่ยมีการกลับตัวขึ้นไปแถวประมาณ สามหมื่นสองพัน เหรียญเลย จะกลับขึ้นไม่ได้จริงหรือเปล่าดูคลิปนี้เรามาไล่ดูกันครับ และก่อนที่จะไปดูตลาดกันนะครับ ผมอยากจะพูดคุยถึงตัวกิจกรรมนะลองทุน Exclusive Lucky Draw นะครับ ซึ่งเรามีการขยายเวลาให้กับเพื่อนๆนะจนถึง ยี่สิบหก พฤษภาคมนะครับ ตรงนี้มี reward แจกให้เพื่อนกว่า แปดหมื่น ยู เอส ดี ที เลยนะครับ Activity ตรงนี้จะจบอีก สี่ วันเท่านั้น ก็อย่าลืมมากด Enroll ในการร่วมกิจกรรมกันนะฮะ ตรงนี้มีไอเทมแจกให้เพื่อนนะ ไม่ว่าจะเป็นไอเทมลองทุนนะครับกว่า สี่สิบ ไอเทมเลย เสื้อ hood เสื้อยืด หมวกแก๊ปนะครับ แล้วก็มีในฝั่งของตัว Contract Voucher ด้วย ตรงนี้เพื่อนสามารถนำเงินไปเทรดในตลาดจริงนะครับ ถ้าเกิดกำไรเกิดขึ้นเนี่ยก็สามารถถอนได้เลยนะฮะ ตรงนี้จะมีแจกด้วยกัน สอง ลำดับเนาะ ลำดับแรกสำหรับคนที่ยังไม่ได้มีการ register นะครับทำการ register okx ผ่านลิงก์ของลองทุนด้านล่างเนาะ แล้วก็มีการ เค วาย ซี level สอง นะครับทำการ deposit เงินเข้ามาขั้นต่ำ ห้าสิบ เหรียญ ก็ได้รับเงินสดไปก่อนเลย สิบ ยู เอส ดี ที นะครับ Activity ที่สอง นะครับ ตรงนี้ถ้าเรามีการเทรดนะถึง ห้าหมื่น ยู เอส ดี ที เนี่ยจะสามารถได้รับการ์ดในการ spin นะ นะด้านล่างตรงนี้จะมีปุ่มนะครับให้กด spin ตรงนี้ หนึ่ง ครั้ง ห้า ครั้งนะครับ สามารถ spin ทีเดียว ห้า ครั้งได้เลยนะ ก็จะมีไอเทมในการสุ่มแจกตรงนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเงินสดนะครับที่สูงสุดนะ ยี่สิบ ยู เอส ดี ที แล้วก็มี contract voucher สูงสุด สองร้อย ยู เอส ดี ที แล้วก็จะมีพวกไอเทมลองทุนไม่ว่าจะเป็นเสื้อยืด hoodie นะครับ แล้วก็หมวกแก๊ปนะ ก็อย่าลืมมาร่วมกิจกรรมกันแล้วกัน ตอนนี้ภาพ day ก็ปิดไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเจาะลึกกันใน time frame day time frame week time frame month นะครับ แล้วก็ไปพูดคุยถึง time frame เล็กที่เมื่อกี้บอกเพื่อนว่าเริ่มมีการเบรกเกิดขึ้นนะครับ ซึ่งตรงนี้ถ้าเกิดเราดูจาก time frame day ก่อนนะเขาปิดขึ้นมายืนเหนือเส้นค่าเฉลี่ยได้นะครับ หลังจากที่เมื่อวานเนี่ยเราบอกว่าเฮ้ยแท่งในการ rebound ขึ้นมาตรงนี้มันไม่ค่อยสวยนะ เพราะว่ามันเป็นแท่งเล็กๆ เขียวเล็กเฉยๆไม่ใช่เขียวที่เป็นแท่งใหญ่นะครับ แต่แท่งตามมาเนี่ยของภาพ day เมื่อวานมีการดันขึ้นมายืนได้ ซึ่งเป็นการขึ้นมายืนนะบนเส้นค่าเฉลี่ยนะครับในรอบประมาณ สอง อาทิตย์ได้ ถ้าเกิดเราลองนับแท่งเทียนดูนะ มันหลุดลงมาใช่ไหมสิบสองเนี่ยไหลยาวเลยนะ ไหลเป็นโจ๊กเลยตรงนี้นะครับ แล้วก็ขึ้นมายืนเนี่ยแท่งนี้แท่งแรกนะครับ ซึ่งเราต้องรอดูนะว่าอีกประมาณ สองสาม แท่งเนี่ยมันสามารถยืนได้จริงหรือเปล่า ถ้าเกิดยืนได้จริงเนี่ยแล้วมีการเบรกขึ้นต่อ อันนี้ก็น่าจะเป็นการกลับตัวที่ชัดเจนมากขึ้นนะครับใน time frame day ถ้าเกิดเราลองย้อนดูนะเพื่อนลองย้อนดูว่าการกลับตัวขึ้นจริงๆเนี่ย มันควรจะต้องเป็นแบบไหน ซึ่งการปรับตัวลงมาก่อนหน้านี้อาจจะเป็นแท่งเล็กๆเกิดขึ้นใช่ไหมอ่ะ จะให้เพื่อนดูตรงนี้จะได้เห็นภาพชัดนะ มันลงมาเป็นแท่งเล็กเนี่ยไหลลงมาไหลลงมาไหลลงมาเนี่ยแล้วก็มีแท่งที่เป็นการ rebound ขึ้นเล็กๆแบบเนี้ยนะครับ แล้วก็ drop ลงต่อ อันนี้คือยังลงต่อนะ ยังลงต่อนะฮะ แต่ถ้าเกิดมีแท่งที่เกิดขึ้นเป็น bullish engulfing แบบนี้ ดันขึ้นมาเนี่ย นะครับ แล้วก็มีการยืนได้ ยืนได้ แล้วก็เบรกขึ้นต่อ อันนี้คือไปแบบค่อนข้างสวย แล้วก็เป็น pattern ที่ค่อนข้างดีเลยนะ แต่ถ้าเกิดยังขึ้นมาแบบเป็นแท่งเล็กๆแบบเนี้ย นะครับหรือว่าขึ้นมาเป็นแท่งเล็กแบบเนี้ยเล็กๆแบบเนี้ย ขึ้นมา test เส้นค่าเฉลี่ยแล้วก็โดนกดลงมา ขึ้นมา test แล้วก็โดนกดลงมา อันนี้ยังหมายความว่ามันยังฟอร์มตัวเป็นลักษณะของ downtrend อยู่นะครับในภาพ day เนี่ยผมยังมอง downtrend อยู่ แล้วก็มีการเปิด position ฝั่ง short ที่ค้างไว้อยู่นะ ทุนอยู่แถวประมาณ สองเจ็ดหนึ่ง นะครับ ตอนนี้ดอดาวนิดหน่อยนะครับ แต่ในฝั่ง time frame เล็กเนี่ยเมื่อวานโดน stop loss ไปละ แล้วก็เปิดใหม่ละเมื่อคืนนะครับที่อัปเดตเพื่อนๆในตัว Discord นะเพื่อนดูนิดนึงว่าตอนนี้เราเปิดอะไรกันอยู่บ้างนะครับ ก็ เนี่ยมีอัปเดตให้เพื่อนว่าเออ time frame เล็กเนี่ยผมเปิดไปใหม่นะที่ สองเจ็ดสาม นะครับ แล้วก็ตัว time frame day เนี่ยค้างอยู่ที่ สองเจ็ดหนึ่งแถวๆนั้นนะครับ ก็มีอัปเดตในนี้ด้วยว่าแนว stop loss เนี่ยอยู่ตรงไหน ทั้ง time frame เล็กนะครับ แล้วก็ time frame ใหญ่นะฮะ ซึ่งเพื่อนสามารถเข้ามาดูกันได้เนาะ คราวนี้อ่ะมาดูกันนิดนึงว่า time frame day เนี่ยอาการมันยังมองลักษณะของ rebound ขึ้นมาเพื่อลงต่ออยู่นะครับ แต่ในพวก time frame ใหญ่ๆอ่ะมาดูกันนิดนึง มันเนี่ยเป็นไงบ้าง อีกประมาณ เจ็ด วันจะปิดละนะครับ ภาพมันนะ ซึ่งเป็นภาพที่ค่อนข้างสำคัญเหมือนกัน ในแท่งนี้นะ ในแท่งนี้นะเพื่อน เพราะว่าอะไร เพราะว่าการปรับตัวขึ้นมา มันมาเจอแท่งเล็กๆนะครับ ในเดือนที่แล้วนะครับ April เนี่ย เป็นแท่งเล็ก คราวนี้ถ้าเกิด May เนี่ยหรือว่าพฤษภาคมเนี่ยมันมีแรงกดลงมา มันจะกลายเป็นลักษณะของตัว bearish engulfing ที่กดมาเพื่อที่จะไหลลงต่อ แล้วก็อาจจะกดลงมาแล้วทำให้ตัวเส้นค่าเฉลี่ยของภาพเดือนเนี่ยมันต่ำกว่า สิบสอง อีกรอบหนึ่ง ถ้าเกิดมันต่ำกว่าอีกเนี่ยมันจะกลายเป็นลักษณะของการปรับตัวเป็น downtrend ต่อแบบนี้ นะครับให้เพื่อนดูก่อนหน้า เคยมีต่ำเหมือนกันเห็นไหมเนี่ยพวกนี้ต่ำกว่า สิบสอง นะ drop ลงต่อ นะครับเพราะภาพเดือน สิบสอง เนี่ยก็เป็นภาพที่ค่อนข้างแข็งเลยนะสำคัญมากๆ จะทำให้ภาพ week ภาพ day ภาพ สี่ ชั่วโมง สอง ชั่วโมง หนึ่ง ชั่วโมงเล็กๆเนี่ยมันหมุนไปตามนั้นอ่ะประมาณนี้ดีกว่านะครับซึ่งเราต้องรอดูนะอีกประมาณ เจ็ด วันนะครับคราวนี้มาดูกันในภาพ week กันนิดนึงว่าเป็นไง ภาพ week เนี่ยแรงการกดลงมามันมีแท่งใหญ่แท่งใหญ่เห็นไหมเกิดขึ้นแล้วซึ่งก่อนหน้านี้มันไม่ได้ drop แรงแบบนี้เนี่ยมันจะมีแท่งเล็กแท่งเล็กแท่งเล็กเห็นไหมแท่งเล็กแท่งเล็กเห็นไหมนะครับดังนั้นการลงมาตรงนี้มันเบานะครับมันเบาแล้วก็ขึ้นต่อเลยนะครับแต่ตรงนี้มันมีแท่งใหญ่แล้วก็ตามมาด้วยแท่งเล็กแล้วก็แท่งใหญ่อีกนะครับและการดึงกลับมันก็เป็นลักษณะของ doji เบาๆเล็กๆดังนั้นการขึ้นตรงนี้ ค่อนข้างลังเลในภาพ week ถ้าเกิดยังยื้อๆแถวๆนี้ drop ลงต่อมีโอกาสสูงมากนะครับในภาพ day เราดูไปละมาดูในภาพเล็กๆกันบ้างสี่ชั่วโมงเนี่ยมันเริ่มมีการเบรกเกิดขึ้นที่เราคุยกับเพื่อนๆนะก่อนหน้านี้ซึ่งการปรับตัวของเขาก่อนเนี่ยดันๆไหลๆขึ้นมาเนี่ยก็ยังไม่ได้มีการเบรกเกิดขึ้นใช่ไหม drop ลงต่อขึ้นมาก็ยังเบรกตรงนี้ไม่ได้ drop ลงต่อแต่ตรงนี้เริ่มมีการเบรกเกิดขึ้นละอันนั้นอ่ะอันนี้เป็นสัญญาณที่ผมบอกว่าเฮ้ยในภาพเล็กเริ่มมีแรงเกิดขึ้นนะนะฮะในภาพสามชั่วโมงก็เหมือนกันจะเห็นชัดกว่าด้วยนี่เห็นไหม เบรกขึ้นมาละ สองชั่วโมงเบรกขึ้นมาละนะครับหนึ่งชั่วโมงอ่ะ เบรกขึ้นมาแต่ตรงตรงช่วง สองหมื่นเจ็ดพัน กว่าเหรียญละนะครับเนี่ยแต่คราวนี้ต้องรอดูว่าอย่างหนึ่งชั่วโมงเนี่ยเริ่มอ่อนแรงละแรงเริ่มไม่ค่อยมีละนะครับจะเริ่ม break drop ลงหรือเปล่าถ้า drop ลงมาเล่น สองหมื่นเจ็ดพัน ถ้วนเนี่ย โอกาสในการไหลต่อก็มีเยอะเพราะว่าในภาพสี่ชั่วโมงก็จะเริ่มกลับมาเล่นข้างล่างแล้วซึ่งถ้ามันขึ้นมันจะขึ้นจริงๆนะมันจะต้องขึ้นมาย่อแล้วก็เบรกขึ้นต่อเลยใช่ไหมอันนี้คือลักษณะของการขึ้นจริงๆนะครับแต่ถ้าเกิดสี่ชั่วโมง มีการกลับลงมาเล่นโซนล่างต่อนั่นหมายความว่าตรงนี้ เขายังไม่จบกรอบ sideway ในการวิ่งอยู่ก็เปอร์เซ็นต์ในการ drop ก็จะมีลงมากขึ้นนะครับคราวนี้อ่ะเรามาดูกันในฝั่งของ wave กันบ้างนะ ว่าตอนนี้ภาพ day เรามอง wave ยังไงคือผมมองว่าถ้าเขาเนี่ยยังไม่สามารถฟอร์มตัวเบรกกลับขึ้นมายืนแถวประมาณ สองเจ็ดแปด สองเจ็ดแปดแปด แล้วที่เมื่อกี้เราปักปัก pin ไว้ในตัวห้อง OK Signal นะครับก็ยังมองลักษณะของการปรับตัวเป็น downtrend อยู่หรือว่าให้ดีเลย สองหมื่นแปดพัน เนี่ยยังไม่สามารถเบรกไปได้เนี่ยยังมองเป็น downtrend อยู่นะซึ่งตรงเนี้ย กรอบการลงเนี่ยมันก็ดูค่อนข้างสมส่วนนะที่จะยื้อออกข้างนี้แล้วก็ลงอีกชุดหนึ่งนะครับที่จะไปจบขาสามตรงนี้แต่ตรงนี้มัน sideway นานไปหน่อยนะผมเริ่มให้ความสำคัญกับการ sideway ตรงนี้ละว่าเริ่มทะแม่งทะแม่งนะแต่ถ้าเกิดมันออกข้างอีกประมาณวันสองวันเนี่ยอันนี้อาการจะไม่ค่อยดีคือจะเริ่มเบรกขึ้นข้างบนละนะครับแต่ถ้าเกิดมีการปรับตัวต่ำกว่า อี เอ็ม เอ สิบสอง วันนี้นะ เปอร์เซ็นต์ในการ drop ลงมาแถวนี้มีเยอะเลยนะครับแต่ position ที่เราโฮอยู่ก็คือผมยังไงก็ยังมองลงอยู่ประมาณนั้นนะครับก็เดี๋ยวรอดูกันแล้วกันว่าจะ drop ไปเป็นเคสนี้หรือเปล่าถ้าเป็นเคสนี้ก็ยิ้มนะเพราะว่าเราค้าง position อยู่เยอะเหมือนกันนะครับทั้ง time frame day time frame เล็กๆด้วยนะครับตอนนี้อ่ะ เคสที่สอง ก็คือ drop ไปได้มาเยอะมากแล้วนะครับที่คุยกันไว้นะครับซึ่งเดี๋ยวต้องรอดูว่าชุดนี้อาจจะเป็นขาห้าที่จบก็ได้ของ flat ของตัว regular flat ที่เราคุยกันว่า drop ลงมาเป็นหนึ่งขึ้นสองลงสาม sideway สี่แล้วก็ลงห้ามาจบสองตรงนี้ตรงนี้เป็น wave สามอ่ะเป็นสามขาเป็นสามขาไปหมดแล้ว A B C A B C ไปหมดแล้วนะครับรอดูชุดนี้แล้วกันว่าเริ่มมีสัญญาณการกลับตัวเล็กๆตรงนี้เห็นหรือเปล่าถ้าเริ่มมีอาจจะเป็นเคสนี้ก็ได้หรือว่าอาจจะเป็นเคสนี้ก็ได้ นะครับที่ลงมาได้ไม่เยอะละนะครับแล้วก็เริ่มมีการเบรกซึ่งมันจะต้องเบรกขาสี่นะเพื่อนๆตอนนี้เรามองว่าภาพเล็กๆตรงเนี้ย ผมมองนะ เนี่ย regular flat ใช่ไหม แต่ตรงเนี้ยมันไม่ยอมเบรกสองเจ็ดแปด สองเจ็ด สองเจ็ดเก้าหรือว่าสองแปดศูนย์ขึ้นไปเนี่ยยังมองเป็นขาสี่ได้อยู่นะครับในการ sideway ตรงนี้ลงมาเป็นหนึ่งแล้วขึ้นสอง ลงมาเป็นสามชันๆถูกไหม sideway ยึกยักยึกยักรอลงอีกชุดหนึ่ง นะครับมีโอกาสที่จะเป็นเคสนี้ได้ซึ่งจะเป็นเคสนี้เนี่ยเขาต้องเบรกกลับมาเปี้ยงเปี้ยงขึ้นมาเลยนะเปี้ยงขึ้นมาเบรกแถวประมาณ สองหมื่นเจ็ดพันสามร้อย อีกครั้งหนึ่งตรงเนี้ยจะเริ่ม confirm แล้วว่าเฮ้ย น่าจะเป็น wave สี่ว่ะ แล้วก็กำลังขึ้น ห้า ไปแถวประมาณ สามหมื่นสองพัน นะครับ แต่ถ้าเกิดจะขึ้นตอนนี้เลยก็ยังดูไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ต้องลงไปชุดหนึ่งนะครับ ถ้าเกิดจะเป็นเคสนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันแล้วกันว่าจะเป็นยังไง แต่ส่วนตัวเนี่ยผมได้ทำการวิเคราะห์ไว้ใช่ไหม แล้วก็วางกลยุทธ์เพิ่มเข้าไปในตัวพอร์ตแต่ละพอร์ตนะ ให้กับเพื่อนๆดูด้วย เมื่อวานตอนที่ไลฟ์ก็วาง grid เพิ่มเข้าไปประมาณ แปดพัน เหรียญนะครับ แล้วก็มาไล่ซื้อ spot ให้กับเพื่อนๆดูนะครับในฝั่งของพอร์ตที่จะ run spot เพราะว่ามีเพื่อนพิมพ์เข้ามาสอบถาม ก็เลย คิดว่าวางแผนจะทำไว้ละ ก็เลยมาทำให้ดูในไลฟ์ไปเลยแล้วกันนะครับ คราวนี้ไอ้ตรงที่เราวางแผนเพิ่มเข้าไปเนี่ยดูในตัวไฟล์ Excel นะ ผมจะพยายามใส่เข้าไปนี้นะครับ เพื่อนๆจะได้เห็นภาพนะ ตัว ดี ซี เอ แล้วก็ Grid เนี่ยผมวางเพิ่มเข้าไป สอง ตัวนะครับ ก็จะเป็นตัวที่ สิบ กับ สิบเอ็ด นะครับ เป็นตัว Grid แล้วก็ตัว ดี ซี เอ นะ แปดพัน นะครับ กับ ดี ซี เอ สองพัน เพิ่มเข้าไปตรงนี้เป็น หมื่นหนึ่ง นะครับสำหรับบอทสองตัวนี้นะก็เพราะว่าเพื่อนๆจะได้เห็นถึงความเขาเรียกว่าความแตกต่าง ของจำนวนเงินด้วย อย่างก่อนหน้านี้เราเก็บ cash flow วันหนึ่งประมาณแบบ สิบ เหรียญนะทั้งหมดนะครับ ถ้าเกิดมันมีการสวิงในกรอบใช่ไหม แต่ถ้าเกิดเป็น แปดพัน เป็น เป็น สองพัน เป็น หมื่นหนึ่งเนี่ย cash flow ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันอาจจะเกิดวันละ สี่สิบ นะครับ สามสิบ อะไรเงี้ย ซึ่งบางทีเนี่ย ถ้าเราวางในกรอบดีๆเนี่ยมันยังสามารถเป็น cash flow ที่เราเอาไปกินข้าวได้ไปดูแลครอบครัวได้พวกนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นไอเดียหนึ่งนะ คราวนี้ในฝั่งของ spot นะครับ ผมใส่มัน สี่พัน กว่าแล้ว ยังไม่ทำไฟล์เพิ่มเข้าไปนะครับ ในฝั่ง spot เดี๋ยวจะทำเพิ่มเข้าไปในนี้ให้นะครับ ส่วนใหญ่จะมีแต่ Future Scalping Overall นะครับ แล้วก็พวก Copy Trade นะที่เพิ่มเข้าไปนะครับ เดี๋ยวจะทำ spot เพิ่มเข้าไปให้นะฮะ คราวนี้ตัวพอร์ตนะให้เพื่อนดูนิดนึงว่าหลังที่เราเปิดตัว grid เพิ่มเข้าไปเนี่ยหน้าตาของตัว grid เนี่ยมันเป็นยังไงนะครับเนี่ยตอนนี้เรามีบอททั้งหมด สิบเอ็ด ตัวนะครับ จะมีในฝั่งของ grid เนี่ยเจ็ดตัว แล้วก็มี recurring buy ที่เป็น ดี ซี เอ นะอีก สี่ ตัวละนะครับ ซึ่งเมื่อวานผมวาง สองหมื่น นะครับถึง สามหมื่นสองพัน เนี่ยเพิ่มเข้าไปให้กับเพื่อนๆเห็น ตรงนี้เราวางไว้ที่ แปดพัน เหรียญนะครับ investment แปดพัน เหรียญ มีทั้งหมด ยี่สิบ grid นะครับ เพื่อนๆสามารถกดดูได้นะ ตรงนี้ก็จะมีไม้ที่ตั้งรอรับนะครับ แล้วก็ไม้ที่ตั้งรอขายให้เพื่อนๆดูนะครับ อันนี้ก็ไปลอง test กันแล้วกัน คราวนี้ในฝั่งของตัวเอ่อ wallet นะให้เพื่อนดูนิดนึงว่าพอร์ตเนี้ย ตัวบัญชีเนี่ยมันจะ match กันนะ หนึ่งสามห้าเก้าเจ็ด นะ ก็จะ match กันกับตัว ดี ซี เอ ตรงนี้ เนี่ยให้เพื่อนดูว่ามันเชื่อมโยงกัน หนึ่งสามห้าเนี่ยหนึ่งสามหกกันติดลบมานิดหน่อยนะครับ เพราะว่าตลาดมัน drop ลงมาใช่ไหมเมื่อวานเปิดในโซนบนไปนะครับ ก็เดี๋ยวรอดูนะครับตรงนี้เนี่ยเราสามารถทำบัญชีว่าเรามีถอนเงินเท่าไหร่มี profit เท่าไหร่เนี่ยได้เรื่อยๆเลยนะครับ แล้วก็เราสามารถมาย้อนดูได้ว่าเฮ้ยถ้าอนาคตเราจะปรับจูนพอร์ตยังไง เราจะปรับตรงไหนออกตรงไหนเข้านะครับ คราวนี้ไอพอร์ต spot เนี่ยมันจะอยู่ ใน sub account อันหลักนะเดี๋ยวเพื่อนดูมันจะมีหลายหลายเขานะเพราะว่าในฝั่งของ OKX เนี่ยเราสามารถ create sub account ได้นะครับตรงนี้ผมก็ใส่ spot run trend ไปนะที่คิดว่าจะเป็น wave สามนะครับที่คิดว่าจะเป็น wave สามอยู่ใน trading ตรงนี้นะครับเหรียญพวกนี้จะเป็นเหรียญที่เราใส่ไว้ในลองทุนเอ่อ exclusive นะ listing สำหรับเพื่อนๆที่เป็น supporter เราก็จะสามารถดูคลิปพิเศษนะครับอาทิตย์หนึ่งเนี่ยหนึ่งคลิปนะครับประมาณ สามสิบ นาทีที่ผมมี listing พิเศษให้กับเพื่อนๆดูด้วยเป็นพวกเหรียญ wave สามก็สามารถไปดูกันได้ และเพื่อนที่อยากจะเข้าไปแจมในฝั่งของตัว OKX Community นะครับในฝั่งของตัวเอ่อ OKX Signal OKX File ในการดาวน์โหลดเนี่ยก็มากรอก ยู ไอ ดี นะครับด้านล่างตรงนี้เนาะในห้องเข้าร่วม OKX Member นะครับกรอกได้เลย เดี๋ยวก็จะมีน้องนะครับเขาเข้ามาให้ยศนะครับทุกวัน แล้วเพื่อนก็สามารถเข้าไปใช้ Activity ต่างๆนะครับที่ผมพูดไปได้ก็ฝากไว้แล้วกัน และสรุปเนื้อหาในวันนี้นะครับในฝั่ง Bitcoin ก็มีการเบรกขึ้นนะใน time frame เล็กๆนะครับไม่ว่าจะเป็น หนึ่ง ชั่วโมง สอง ชั่วโมง สาม ชั่วโมง สี่ ชั่วโมงนะครับแต่ตอนนี้ดูเหมือนจะเริ่มมีการอ่อนแรงเกิดขึ้น แรงซื้อกลับมีไม่ค่อยเยอะ และตลาดก็เริ่มแดงแล้วลงมา ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ ต้องรอดูว่า สี่ ชั่วโมงเนี่ยจะสามารถ break high เก่าก่อนหน้าแถวประมาณ สองเจ็ดห้า สองเจ็ดแปด ได้ไหมนะครับถ้าเบรกขึ้นมายืนได้ก็จะมีโอกาสปรับตัวขึ้นไปแถวประมาณ สามหมื่น กว่าเลยนะอันนี้ต้องระมัดระวังสำหรับขา short นะครับแต่ถ้าเกิดไหลลงมานะครับเอื่อยๆแบบนี้นะครับแล้วก็ drop ลงต่อเนี่ยขา short ยังสามารถ follow หรือว่าถือต่อได้อย่างตัวผมเองเนี่ยผมก็ยังถือต่ออยู่แล้วก็พูดคุยกับเพื่อนว่าเฮ้ยเกณฑ์ในการเทรดของเราเราต้องดูแถวประมาณ สองเจ็ดแปด นะในการ stop loss นะครับอีกรอบหนึ่งถ้าใครที่ชอบคอนเทนต์ของเราฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับทางช่อง YouTube ลองทุนด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดเนื้อหาในฝั่ง Cryptocurrency และก็ฝั่งของ Traditional Market วันนี้ผมก๊อฟขอตัวลาเพื่อนไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ